ซิวอี้เก่งขนาดนั้นเขายังพยายามเลย
อ๋อ
แล้วดูเจ้าสิ ไหนบอกจะเป็นทูตแล้วไปเยนเล่อกับข้า เจ้าทำแบบนี้จะชนะเขาเหรอ
โอ้ยก็ได้ข้าท่องก็ได้ เออเออเออ โอ้ย เย่อิงอยู่ห่างฉางเล่อไปทางตะวันตก สองพันแปดร้อย ลี้ พรมแดนทอดยาว หกร้อย ลี้ กว้าง สี่ร้อย ลี้ มีทั้งหมด สิบแปด เมือง
นอกจากสอบข้อเขียนภาษาการทูตประเพณีแล้ว การคัดเลือกทูตซื่อฟางมีการสอบด้านร่างกายด้วย คนขี้โรคไม่สามารถเป็นทูตของต้ายง ถ้าเจอคนร้ายกลางทาง ทูตซื่อฟางต้องรู้วิธีฆ่าโจรเพื่อปกป้องตัวเองสาเหนียง เจ้าค่ะ
เฮ้ยโอ้โห เออ
หนึ่ง สอง
อืมอืม อืม
สาม
ห้า
สี่
ห้า
ห้า
สี่
หก
อุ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 
เจ็ด
เออ ชึบ
เอาใหม่
ทุ่งหญ้าหม้อเปย กว้างใหญ่ไร้ขอบเขตวัวแพะอา วัวแพะอาชามีจำนวนมากเฮ้ยข้าอ่านออกแล้ว ต่อไปถ้าตัวหมีกล้าเขียนจดหมายมาหาเจ้าก็คอยดู
อืม
โอ้ย อยู่บนพื้นดินเป็นหมาป่าอยู่ในน้ำเป็นมังกร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
วี่หลัวกับตงยวนซียวน มีแม่น้ำปู้หลูเป็นพรมแดน วี่หลัวกับอีกสองแคว้นมักเกิดความขัดแย้งกันบ่อยๆเพราะชาวบ้านล้ำเส้นพรมแดน
เป็นไง
เรื่องนี้ข้ารู้ดีความขัดแย้งระหว่างพวกเขาหน่วยซื่อฟางเป็นคนช่วยแก้ปัญหา
เจ้ารู้แต่อันซิวอี้รู้มากกว่าเรื่องนี้อันซิวอี้เป็นคนทำนะ อ่านต่อ
ความขัดแย้งมีทั้งหมดสามจุด จุดแรก เอาสัมภาระไปวางไว้ในห้องก่อนเถอะ
ได้
เจ้าบอกว่าเยนเลอร์นับถือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ข้าก็รู้สึกว่าในสวนขาดต้นไม้เป็นต้นหนึ่ง ข้าคิดจะปลูกอยู่ตลอด แต่ก็ไม่เจอต้นที่ชอบเลย
เจ้าขายสุราทิ้งไปหมดก็เพื่อซื้อต้นไม้นี้นะหรือ
อืม วันนั้นเห็นมันในลานบ้านหลังหนึ่งข้าตะลึงมาก ข้าเลยขายสุราทิ้งทั้งหมด แล้วซื้อมันแทน ข้าอยากให้บ้านที่ดีที่สุดกับเจ้า ข้าทำได้แล้ว ถึงแม้ จะแค่ไม่กี่วันก็เถอะ
ไม่กี่วันหรือ
ข้าขายบ้านหลังนี้แล้ว อีกไม่กี่วันผู้ซื้อจะมาตรวจรับบ้าน
ทำไมล่ะ
เพราะข้าคิดได้แล้ว ที่ที่มีเจ้า ถึงจะมีอนาคตของเรา เจ้าจะกลับเยียนเลอร์อยู่แล้ว ข้าครอบครองบ้านว่างเปล่านี้คนเดียวจะมีความหมายอะไร อาซู ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะกลับเยียนเลอร์กับเจ้า น่าจะถึงการสอบคัดเลือกทูตซื่อฟางแล้ว ขอแค่ข้าได้ที่หนึ่ง ข้าก็จะได้เป็นทูตซื่อฟางแห่งต้ายง ถึงตอนนั้น ข้าก็จะอารักขาเจ้ากลับเยียนเลอร์อย่างเปิดเผย
หยวนม่อ ขอบคุณเจ้ามาก ขอบคุณที่ทำให้ข้ามีบ้านที่ดีที่สุด ขอบคุณที่เจ้าคิดถึงอนาคตของพวกเรา
อาซู ข้าก็ต้องขอโทษเจ้าด้วย หากข้ารักความก้าวหน้ากว่านี้ บางที พวกเราอาจจะมีบ้านที่สมบูรณ์ได้เร็วขึ้น ไม่ต้องฉุกละหุกเช่นวันนี้
ไม่หรอกนะพวกเราจะยังอยู่บ้านหลังนี้ไปอีกสักพัก จนกระทั่งอีกนานมากด้วย ผู้ที่ซื้อบ้านหลังนี้คือข้าเอง
เอออะไรนะ ตลอดทางที่ผ่านมา เห็นว่าทหารองค์ชายมีกำลังแข็งแกร่ง ข้าทหารมีระเบียบน่าเกรงขาม องค์ชายในปัจจุบัน เหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคน น่านับถือยิ่งนัก
ข้าบอกเคอหาแล้วว่า ไม่ได้คิดจะแย่งชิงบัลลังก์เพียงอยากผลักดันสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทำให้ม่อเป่ยดีขึ้น และเมื่อเขารู้ถึงใจข้า ก็ย่อมผลักดันการปฏิรูปของข้าก็เลยมีภาพ อย่างในวันนี้ที่ทุกท่านเห็น ภายในและนอกค่ายล้วนเป็นคนสนิทข้าทูตซื่อฟางมีอะไรก็พูดมาได้เลย
พูดตามตรง หยวนม่อมา มีเรื่องอยากขอร้ององค์ชาย
ภายนอกดูแล้วหลงทูฉียินดีต้อนรับองค์หญิง ที่จริงมีแผนลอบสังหาร ต้ายงอยากปกป้ององค์หญิงแต่เกินกำลังตัวเองจึงต้องการยืมกำลังของม่อเป่ยแสดงแสนยานุภาพข้าเดาถูกหรือไม่
คำพูดขององค์ชายไม่ผิดแม้แต่น้อย
ต้ายงอยากยืมกำลังทหารม่อเป่ยมาชายแดนเยนเลอร์และม่อเป่ย หาโอกาสลงมือ ค่าใช้จ่ายทางทหาร ต้ายงจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบ
ถึงข้าจะยกเลิกการมั่นกับองค์หญิง แต่เรื่องขององค์หญิงก็คือเรื่องของข้าข้าไม่ควรปฏิเสธ แต่น่าเสียดาย
น่าเสียดายอะไรหรือ
เสียดายที่แคว้นม่อเป่ยอ่อนแอเมืองหลวงอยู่ห่างจากต้ายง อยู่ใกล้เยลเลอร์มากเกินไป
องค์ชายกลัวว่า จะล่วงเกินหลงทูฉี วันหน้าจะถูกแก้แค้นหรือ
ท่านพ่อท่านแม่ เย่หนูมาเยี่ยมแล้ว ข้างหน้าคือสถานที่ที่พ่อแม่ประสบเคราะห์
วิญญาณผู้มีพระคุณ โปรดรับการคารวะจากอาซู
ก่อนออกเดินทาง ข้าไปเซ่นไหว้หน้าสุสาน นำบันทึกแห่งซื่อฟางของท่านพ่อ วางหน้าสุสานของเขา หน้าหนึ่งในนั้นเขียนว่า คุณธรรมอยู่ที่ใจ อย่าทำผิดต่อใต้ล่า ในตอนนั้น ข้าคิดว่าข้าเข้าใจท่านพ่อ กระทั่งมาอยู่ที่ต้าหม้อ ข้าถึงได้รู้ว่า ข้าไม่เคยเข้าใจเขาเลย ฟ้าดินกว้างใหญ่ คนเล็กจ้อย ต้องเดินทางไกลถึงจะไปอีกที่หนึ่งได้ แต่ผู้คนกลับไม่เคยหยุดเดิน ได้ส่งตัวเองออกไป พาคนอื่นกลับมา เดินทางหมื่นลี้เพื่อการค้าขายครั้งเดียว หรือการคำนับครั้งเดียว คิดดูแล้วก็น่าทึ่ง